ต่อไปขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ครับก็ น่าจะได้เวลา ท่านเป็น ผู้เจ้าของโครงการในวันนี้นะครับเป็นโครงการในระดับจังหวัดนะครับ ครับท่านต่อไปครับท่าน ครับก็ เรียนท่านประธานนะครับและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับกับผมนายสุพลโยธาเสนครูกศนตำบล หัวหน้ากศนตำบลสพนตำบล พนมมือ ท่านใดที่นับถือศาสนาอื่นใดนอกจากศาสนา
การเข้าถึงการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่พัฒนารูปแบบส่งเสริมการอ่านณหอประชุมอำเภอนากลางหลังใหม่แห่งนี้
อ่านจากหนังสือ ที่เราคุ้นเคยว่าการอ่านในเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างน้อยๆเราก็มีการ ในโลกการเรียน
ต่อวันนะ ยังไม่ถึงหนึ่งหน้ากระดาษยังไม่ถึงหนึ่งหน้ากระดาษ ทีนี้ มันมีข้อสั่งการของกระทรวงอยู่ข้อหนึ่งนะก็คือ ข้อ 5 ที่ สั่งการในกระทรวงว่าให้มีการ
สำหรับในช่วงการสมัครเป็นสมาชิกนะคะ จะรบกวนเพื่อ กระชับเวลา นี้เราก็จะมาแนะนำในเรื่องของเทคนิคการอ่านในเรื่องของ
เรียกว่า ครูอาจารย์ ใช่ อยู่ห่างสอนอ่านให้เรามา เรียน
ต่อไปก็เป็นอีเมลก็เป็นอีเมลเดิมที่เราใส่เมื่อกี้ที่ก่อน
เพื่อนว่าวัฒนธรรมไหนมันคือร้องเพลง อาจจะ
ชีวิตหนึ่ง อย่าไม่
ก็ขอบคุณที่ท่านนะครับกับผมนายพุทธิชัย
ไปเพราะเอา คุณ
ดี ครั้นจะดี ครูรักสายลม ต้นน้อยก่อน
ว่าน้ำตาไหล ถึงเสียงเออเมื่อเจอน้องสาว ใจกันแล้วรอแล้วรักไทยแสนอะไรใจ
ดูแล ทุกอย่างแล้วเจ้า ยังมีเขาที่กว่านี้ใจไหม เอา จากที่สบายใจ ไปทางไป น้องเจ้าไป ถ้า กันมันทรมาน บ่มีความหมายบ่มีความสุขเป็นทุกข์ ไม่ยอมอีกครั้งหัวใจเจ้าเต็มที่ จำสิ่งดี ที่เคยมีต่อกันมา บ่ต้องอยากบ่ต้องยังมีการต้องการ มาให้กันดีก็ใจ ใจ ลูกสาว บ่มาเลยพัดมา เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ความรู้สึกที่เองก็แทบขาด
มันอยู่ไสอ่ะ